บริษัท Gree Electric Thailand เราเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายเครื่องปรับอากาศแบรนด์ Gree ซึ่งเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกนะครับ Gree เราเองเนี่ยเรามีเครื่องปรับอากาศที่ใช้ทั้งภายในบ้าน เชิงพาณิชย์ และก็อุตสาหกรรมด้วย แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้คือ Gree จะเป็นแบรนด์ที่ขายสินค้านวัตกรรม นั่นหมายถึงว่าเราจะมีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แขนจักรกล หรือแม้กระทั่งรถพลังงานไฟฟ้านะครับ บริษัท Gree Electric Thailand เราก่อตั้งมา 13 ปีนะครับ โดยเราเริ่มจากบริษัทที่มีพนักงานเพียงไม่กี่สิบคนนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยเรามีพนักงานร่วม 200 คนนะครับ ส่วนหนึ่งของการเติบโตอันรวดเร็วเนี่ยก็เพราะว่าเรามีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งคือการแลกเปลี่ยนพูดคุยประชุมหารือเพื่อที่จะต่อยอดความคิดนะครับ แล้วก็ขยายการทำธุรกิจเนี่ยให้มันเติบโตอย่างต่อเนื่อง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอปัญหาเรื่องของวิกฤตโควิด มันทำให้การประชุมผ่านออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น แล้วก็ถูกเอามาใช้งานในองค์กร แล้วบริษัทเราเองเนี่ยเราเป็นบริษัทนวัตกรรมที่มองหาเทคโนโลยีที่มาตอบโจทย์เรื่องของการประชุมแบบออนไลน์ เราก็เลยต้องมองหาผลิตภัณฑ์ที่มีความ professional นะครับเพื่อที่จะมาใช้ในการประชุมให้การประชุมเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับแล้วก็ Shure เองก็เป็นหนึ่งในสินค้าที่เราเลือกมาใช้ในบริษัทของเรานะครับ
เราได้รับ requirement จาก Gree Thailand ครับว่าต้องการชุดประชุม Conference นะครับที่ใช้งานง่ายๆ แล้วก็มีความชัดเจน เราจึงมาดูสถานที่นะครับแล้วก็วิเคราะห์เรื่องของห้องนะครับ ที่นี่เราตัดสินใจเลือก Shure Stem Ecosystem นะครับ ซึ่งที่ Gree เนี่ยก็จะมีห้องประชุมหลักๆอยู่ 2 ห้องด้วยกันนะครับ ซึ่งในแต่ละห้องเนี่ยเราก็ใช้โปรแกรม Room Design เนี่ยทำการดีไซน์ขนาดของห้อง แล้วก็ขนาดของโต๊ะจำนวนเก้าอี้ที่นั่งนะครับ แล้วก็วางอุปกรณ์ลงไป ห้องประชุมห้องแรก เราเลือกใช้ Stem Table นะครับ แล้วก็ Stem Wall นะครับ เนื่องจากว่าเขาอยากจะให้มี Space บนโต๊ะ แล้วก็สามารถที่จะ cover เสียงของห้องประชุมสำหรับผู้ประชุมได้อย่างทั่วถึงชัดเจนนั่นเองนะครับ ส่วนห้องที่2เนี่ยเขาไม่ต้องการใช้ Space บนโต๊ะมากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจึงติดตั้ง Stem Table 2 ตัวนะครับ สามารถที่จะ cover เสียงของห้องประชุมสำหรับผู้ประชุมได้อย่างทั่วถึงชัดเจนนั่นเองนะครับ หลังจากเราได้ใช้ Room Design เนี่ยครับเราก็ใช้ Room Adapt นะครับทำการปรับอะคูสติกของห้องให้มันเข้ากับ DSP ของเจ้าตัว STEM เพียงแค่นะครับเราต่อระบบ Network เข้าไปนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ Web Base ของเจ้าตัวอุปกรณ์เองเนี่ยทำการ Room Adapt ให้มันปรับอะคูสติกของห้องให้เข้ากับ DSP ของตัว Shure Stem เพื่อให้เสียงที่ดีและชัดเจนมากที่สุดในการ Conference นั่นเองนะครับสุดท้ายนะครับเราใช้ฟังก์ชัน Room Check นะครับเพื่อที่จะทำการเช็คว่า device ที่เราลงไปเนี่ยมันสามารถที่จะ cover ทั่วพื้นที่ห้องไหมนะครับเพื่อทำการ recheck ให้แน่ใจอีกทีนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเราได้ผลที่น่าพอใจนะครับสามารถที่จะครอบคลุมการทำงานได้ทั่วพื้นที่นะครับ
Shure Stem Table ลำโพงและไมโครโฟนตั้งโต๊ะสำหรับห้องประชุม เป็น Speakerphone ที่จะเปลี่ยนห้องธรรมดาให้กลายเป็นห้องประชุมด้วยอุปกรณ์เพียงตัวเดียว มาพร้อมไมโครโฟน Built-in 9 ตัว บริเวณด้านบนที่จะรับเสียงเป็นวงกว้าง และลำโพงที่จะยิงลงด้านล่างให้กระจายไปกับโต๊ะ ช่วยให้ผู้ประชุมรอบๆ ได้ยินเสียงอย่างชัดเจน เรียกได้ว่าเป็น Standalone ที่ไม่จำเป็นต้องใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆ แค่ Plug and Play ก็สามารถใช้งานได้เลยทันที Shure Stem Wall เปลี่ยนให้ห้องธรรมดากลายเป็นห้องประชุมในทันที ด้วย Shure Stem Wall บาร์สำหรับการประชุมคุณภาพสูง เหมาะสำหรับการใช้งานแบบแขวนติดผนัง ด้วยไมโครโฟนแบบ Array Built-in 15 ตัว เรียงกันตามแนวบริเวณด้านบน ให้มุมรับเสียงที่ครอบคลุม 180 องศา มาพร้อมระบบรับเสียงแบบ Beamforming ช่วยให้มั่นใจได้ว่าจะไม่มีเสียงของใครตกหล่น ครอบคลุมทั้งห้องประชุม และลำโพงพร้อมวูฟเฟอร์ในตัว เรียกว่าเป็น Standalone ที่ไม่จำเป็นต้องใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆ ก็สามารถใช้งานได้เลยทันที
ซึ่งสำหรับ Shure Stem Ecosystem ถือว่าเป็นนวัตกรรมนะครับที่มาตอบโจทย์การใช้งานแบบ video conference ยอมรับเลยว่าก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาแก้ปัญหาของเราในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ไมค์เนี่ยก็เราไม่จำเป็นต้องนั่งใกล้ไมค์ต่อไปแล้วเราสามารถนั่งอยู่ตรงจุดไหนในห้องประชุมก็ได้ใช้งานง่ายสะดวกนะครับต่อใช้งานเนี่ยเชื่อมต่อโน้ตบุ๊กแล้วก็ใช้งานได้เลยไม่ได้ยุ่งยากเลยสำหรับผู้ใช้งานที่ไม่ต้องมีความรู้อะไรทำให้เราสามารถประชุมได้อย่างมืออาชีพราบรื่นนะครับ ผมอยากฝาก Shure Stem Ecosystem ไว้เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการหาอุปกรณ์การประชุมแบบมืออาชีพ เป็นแบรนด์ดังระดับโลก แต่ใช้งานแบบ user friendly ได้ ผมว่านี่น่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ตอบโจทย์ตรงนี้ได้เลยครับ